บอกว่า หูยทำไมมีแต่คนรักเจ๊ต้อยอ่ะ ไม่เห็นจะน่ารักเลย
อุ๊ย
ชื่อจิงกาเบล
พูดกันอย่างนี้ได้ยังไงล่ะไม่น่ารักซึ่งไม่ได้ตอบให้คุณน่ารักหรอก
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เอ้ยบ้านเรานะโอ้ยสาวทั้งทุกคนเลยถือปืนกันหมดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย คุณรัตนีหอลาบอกว่า ป้าวันนี้หนูไปวัดมา ป้าได้ใส่รองเท้าหนูกลับมาไหมรองเท้าหนูหาย
โอ้กูไม่เคยใส่ของใครหรอก
ให้มันรู้สมั่งนะเจ๊เขาไม่เคยใส่ของใครนะ
เดี๋ยววันนี้เราสอนเจ๊ เจ๊มีพี่เขาถาม
ถามอะไร
ช้างตายทั้งตัว
มึงเป็นช้างเหรอทำไม
ไม่ใช่
กูไม่ได้ชีวิตอย่างนี้นะ
สุภาษิต
ถามอย่างนี้เหรอ
สุภาษิต
นะไม่ไม่ต้องกลัว
เจ๊น้องนนท์เขาถามลำ
ไม่ถามใครจะมาถาม
ลำไม่ดี
โอ้ยมึงไอ้อีหลังไม่ดี
ใช่
ลำไม่ดี
หนักมึงเหรอ โอ้ยบ้านเราอะเดี๋ยวตำรวจจะมากันเยอะเลย
เจ๊
ตำรวจพูดว่า
สวัสดี
เจ๊
เราจะแอบยิงคน
คิตตี้แต้ว
เจ๊คุณแม็กดีซีบอกว่า ขี่ช้างจับเจ๊ต้อย
อุ๊ย
มาสิ กูจะยิงหน้าเลย
มาสิมา อ๋อมาสิ มาสิ
บ้านกูมีคนนะก็แอบแอบ
เออ
ขอกำลังใจสอบพรุ่งนี้หน่อยครับ
อืม
มาขออะไรล่ะ
อ้าว ขอกำลังใจ
เขา เขารักเจ๊ไง
เออไม่ต้องมารักหรอกกูเกลียด
เขารัก
โอ้ยพระพูดกับเราเยอะแยะเลย
เจ๊เจ๊อีกอันนึง
มันทำไมอีกอันนึงล่ะ
เห็นช้างขี้
ขี้ ลาดมึงอะไร โอ้ยเราเป็นพยาบาลนี่นั่นนะเขาสอนมาทั้งนั้นเลย
แจง ทำไมมันมีเกี่ยวแต่กับช้างเนี่ย
เออ
เออ
เปลี่ยนยี่ห้ออื่น
ตัว
เนี่ย
ตัวมัน เพราะตัวมันจะกระจาย โอ้ยตำรวจมาพูดกับเรา
โอ้
ไม่เอาละ
เต็มเลย
อ๋อวิน่าเราก็ส่งแต่ช้างมาเจ๊ก็บอกตัวเหมือนช้างใช่ไหม
ใคร ใครที่พิมพ์
อ๋อ
โอ้โหย
เกี่ยวกับช้างจะไม่อ่านแล้วนะ
บ้านเราเขาไม่ได้ทยอยแค่นี้หรอกเขามากันเต็มที่หมด
นี่ไงคุณนิรันดร์ยังบอกเลยพี่แจงไม่น่าเปิดเกมเข้าตัวเองเลย
ไม่ไม่เอาช้างแล้ว
เออมึงก็เอาหมาสิ
เอาเอาสารพัดสัตว์มาได้เลยนะคะ
เจ๊เจ๊สีซอ
ไม่ต้องมาเจ๊หรอกมึงมาเรียกกูเจ๊ทำไมล่ะอีหน้านอก
สีซอ
อีหยาบคาย
สีซอ
เนี่ยพระเอาเรื่องมึงรู้ไหม
สีซอ
โอ้ยไม่ต้องมาพูดมึงต้อง
เจ๊สีซอให้มันฟัง
สีซอ
อีแสบ
อุ๊ย
เจ๊สีซอ
มึงมันต้องมาพูดอย่างนี้นะบ้านกูตระกูลดีทั้งนั้นเลย
อะไรก็ไม่ได้
โอ้ยตำรวจมาเข้าเข้าที่เข้าข้างกันเยอะหมด
อุ๊ยน้องซ้ำ
น้ำขึ้น
เอาอะไรลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
กูไม่พูดหรอก อีควายดอง
มันใช่เวลาไหมน้องซ้ำ
น้ำขึ้นให้รีบ
หนี
ไม่หนีหรอก หนีควายเหรอ
อ้ายอย่าใช้เท้าอย่าใช้เท้า
โอ้ยกูเกลียดที่หน้าเขาใส่เลย
อ๋ออย่าใช้เท้า
เดี๋ยวมึงโดนหมดเลย
อย่าใช้เท้าสิ
คนแถวนี้เนี่ยเขาจะใช้ปืนยิงทะลุหมด
สวัสดีคุณเดียนะคะ คุณเดียบอกว่า ขี่เจ๊ต้อยจับช้าง
อุ๊ย
ใครมาขี่อ่ะ
อีนี่มันจะขี่เจ๊อะ
อุ๊ย
ขี่เฮียดิ
ไม่
เฮียดิไม่ต้องมาขี่กูหรอก โอ้ยพระสงฆ์เขาเลอเลิศละหมด
เจ๊ ล่ะ
เจ๊เจ๊ขออีกอันหนึ่ง
ไม่ต้องมาขอแล้วเขามากันเต็มที่นะพระพระพูดอย่างนี้เลย
อืม โอ้โห
ลำไม่ดี
หนักหัวมึงเหรอ เออพูดไปพูดอีกพูดอีก คนก็จะยิง
นะคะคุณคินแงงเจอบอกว่าป้าเป็นพยาบาลกี่ปีครับเห็นเพื่อนป้าบอกว่าตอนเป็นพยาบาลป้านิสัยดีมากเรียบร้อยน่าจะเป็นอยู่เกินยี่สิบห้าปีอยู่นะคะ
แล้วพวกเธอมาทำไมกันล่ะ
เกินยี่สิบ
เจ๊
โอ้ยพระสงฆ์เขาถามเราหมดเลยเขา
ห้าปีนะคะ
เจ๊
จะเดี๋ยวจะจัดแจงโดย
ว่าไงครับน้องจัน
แพ้เป็นพระชนะเป็น
อัตโนมัติ เป็นควายมึงอะ
thank you
หน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก พระสงฆ์บอกเอาเรื่องนี่แหละตัวมึงอะไรเขาจะปราบมึงอ่ะ
เขา
เจ๊อีกคำถามเดียว
มึงไม่ทำมึงไม่ต้องมาถามหรอก
พี่จอยเห็นช้างขี้
ขี้รถมึง
เอาครับ
คุณโจโฉบอกแจงแจงวันนี้ป้าใส่เสื้อสีแดงน่าเกลียดเนาะ
อุ้ย
มึงในหน้าสตีนน่ะ
ไปไปด่าทำไมคุณโจโฉเขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยโหมาทำอย่างนี้
อุ้ยอย่างนี้แล้วเหรอโอ้
อีควายดองของโอ้โหทุกคนถือปืนถือมีดกันหมด
ป้าไหว้หลอดไฟ ป้าไหว้หลอดไฟทำไมคะ คุณเสด็จเป็ดเสลดเป็ดถามว่าเจไหว้หลอดไฟทำไมอ่ะ
แล้วมึงมาถามทำไมล่ะกูไหว้อะไรล่ะ
หุย
ไม่รู้เลยแต่เสือกมาพูด
สวัสดีพี่สมโอ้ย
อีเสือก
อุ้ยเสลด
มีอะไรไหม
ไปว่าคุณเสลดเป็ดเขาทำไมอ่ะ
ว่ามึงนี่แหละ
เขาถามนี่ดี
เออถามดีอะไรล่ะขอ
ธโนบอกว่าทำไมเจ๊ดำอย่างนี้ล่ะแจง
นี่มึงตัวมึงขาวเหรอ ควายดองอีดักมันดอง
เป็น เอฟ ซี ป้ารัตนาขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะ
ใครเป็น
อีอีบ้านนอก
อุ๊ย
อุ๊ย
ไปว่าคุณคีมเขา
มีอะไรไหม
คุณคีมเขาเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพหาอะไรทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ